เที่ยวประเทศสิงคโปร์ สาม วัน สอง คืน ฉบับคนไม่ไป Universal Studio แต่เก็บครบทุก landmark วันแรกพอ landing ถึงสิงคโปร์นะคะ แล้วก็แวะไปถ่ายรูปที่น้ำตกก่อน และก็แวะกินคาคุณคายา toast นะคะ ในห้างเจวิล สั่ง kaya set toast มาค่ะ เขาก็จะมีกาแฟมาให้ด้วยนะ จากนั้นเราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปที่ร้าน W Coffee ค่ะ แถว Waterloo สั่งอเมริกาโน่เย็นและสตรอเบอรี่มัทฉะ เราชอบแพ็กเกจร้านเขามากค่ะ เราเจอร้านนี้ใน feed TikTok นะ จากนั้นเราก็เอาของไปเก็บที่โรงแรม ครั้งนี้เราพักแถวไชน่าทาวน์นะคะ แล้วก็เดินไปกินเหล่าฟาฮอกเกอร์ชาน สั่งเมนูไก่อบนะคะ ก็จะเป็นทั้งข้าวและเส้นเลยค่ะ กินข้าวเสร็จแน่นอนก็ไปต่อกันที่โอลิเวียชีสเค้กนะคะ ใครมาเที่ยวสิงคโปร์ก็ต้องแวะมากินชีสเค้กร้านนี้แน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่มารีนาบาลาชนะคะ ระหว่างทางก็ไปเจอร้านไอติมชื่อเมเซนาแล้วก็พุ่งไปสั่งไอติมกินเลยค่ะ พนักงานก็คือน่ารักมาก อยากชิมรสไหนก่อนสั่งก็จิ้มลองชิมได้เลยค่ะ เราก็จะสั่งเป็น mango และพิตาชิโอนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก กินเสร็จเราก็เดินตาม map มาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงมารีนาบาลานั่งชมพระอาทิตย์ตกจนถึงหนึ่งทุ่ม ก็เดินไปดู Supertree เขาก็จะมี สอง รอบนะคะ เราไปรอบประมาณทุ่ม สี่สิบห้า ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เดินไปชมไฟต่อที่มารีนาเบย์แซนนะคะ แต่ยังไม่ถึงรอบแสดงนะคะ แล้วก็แวะไปกินน้ำฟรีที่คาสิโนก่อน พอสามทุ่มก็ออกมาดูไฟจะบอกว่าชอบมากค่ะ มาสิงคโปร์เกือบ สิบ รอบแล้ว เพิ่งจะเคยมาดูไฟที่มารีนาเบย์แซนการแสดงจบเราก็เดินไปกินสเตย์สตรีทเขาก็จะมีทุกวันนะคะ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีสองแล้วก็สั่งชุดทะเลมาหนึ่งชุดค่ะ อร่อยต้องมากินให้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินกลับที่พักซึ่งไม่ไกลมากค่ะ ใครมาเที่ยวสิงคโปร์ครั้งแรก แนะนำให้พักที่ไชน่าทาวน์นะคะ ดีที่สุด เพราะว่าใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวค่ะ วันที่ สอง ตื่นมาแล้วก็นั่ง bus ไปที่ฟอร์ตแคนนิงนะคะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปจริงนะคะ ก็ลองมาเช้าๆดูนะคะ จากนั้นเราก็ไปเดินเล่นที่ National Gallery ค่ะ และก็ไปที่ Old Hill Street Police นะคะ สามที่นี้เขาจะใกล้ๆกันนะ สามารถเดินไปได้ค่ะ เสร็จแล้วเที่ยงพอดีก็หาร้าน Chilli Crab กินนะคะ แต่ร้านที่อยากกินเนี่ยดันปิดค่ะ ร้านอาหารที่สิงคโปร์เนี่ยชอบปิด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์นะคะ ใครที่จะไปร้านไหนเช็คดีๆสำหรับเรานะคะ ก็ไปกินที่ Newton Centre ค่ะ
ฟุต
ก็คือร้านที่อยากกินเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าปิดค่ะ เราก็เลยเลือกร้านที่เปิดแล้วกันก็ได้อยู่ค่ะ กินอิ่มแล้วก็นั่ง bus ไปลงที่ออชาร์ดโรดนะคะ เข้าไปดู Pop Mart ที่ห้างไอออน จากนั้นเราก็เดินไปชิมไอติมรถเข็นนะคะ ที่ใครที่มาเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยก็จะต้องคุ้นชินแน่นอน และเดินไปที่ตึก
ตอบ
สามหนึ่งสาม นะคะ เพื่อที่จะไปซื้อเฮทีแล้วก็ชีสเค้กร้าน Lady M ค่ะ เราซื้อกลับไปกินที่โรงแรมนะคะ ก่อนเข้าไปพักที่โรงแรมก็แวะซื้อขนมปังที่ร้านแชมเปี้ยนค่ะ ซื้อมาลองสักหน่อยเพราะว่าเขาขึ้น feed เยอะเหลือเกิน ลองเสร็จแล้วเราก็คิดว่าอร่อยนะคะ ไม่หวานมาก นอนพักเกือบชั่วโมงก็นั่ง bus ไปที่ฮาจิเลนค่ะ ก็ไปถ่ายรูปมัสยิดที่อาหรับสตรีทนะคะ และก็เดินเล่นดูของนิดหน่อย แล้วก็เดินไปต่อที่ Fountain of Wealth เดินกลับนะคะ มานั่ง bus เพื่อไปกินโจ๊กที่ร้านฮงชางนะคะ คือใครกินกบได้มาลองกินโจ๊กกบที่สิงคโปร์เถอะค่ะ คือมันดีมาก กินเสร็จแล้วก็นั่ง bus ไปถ่ายรูปเล่นตอนคืนที่เมอร์ไลออนนะคะ ถ่ายเสร็จก็เดินลัดเลาะมาทางโบ๊ทคีนะคะ เพื่อชมไฟและบรรยากาศยามค่ำคืน จะบอกว่าอาหารอินเดียที่นี่อร่อยมากนะคะทุกคน ใครกินได้ก็มาลองดูนะ มาต่อวันที่ สาม ก่อนกลับกรุงเทพก็ขอแวะกินอีกนิดนึงค่ะ เริ่มต้นวันที่ร้านเดียบอนนะคะ จริงๆเรามาตั้งแต่เมื่อวานเนาะแต่ว่าเขาปิดนะคะ คือน่าจะปิดทุกวันอังคารเนาะร้านก็จะอยู่ที่นิวบารูนะคะ มาเลยค่ะ sourdough คือดีมาก กินกับจานนี้คือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าน่าจะเป็นมันบดผสมกับไข่อะไรแบบนี้นะคะ คือมันดีมากๆ กินเสร็จนะคะ แล้วก็กลับไปเก็บเทียนเทียนข้าวมันไก่ที่แม็กเวลนะคะ แล้วก็บะหมี่ร้านลี่ซินนะคะ ร้านจะอยู่ที่หน้าพอยชั้นจีนะคะ มันดีมาก เรามากินรอบที่ สาม แล้วค่ะ กินครบแล้วเราก็ไปเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็ออกไปสนามบินค่ะ เรามี flight ประมาณหกโมงเย็นก็ไปเช็คอินเดินเล่นที่ห้างเจวิลต่อ และในสนามบิน เข้าไปกินบาชาที่เทอร์มินอลสองนะคะ ปิดทริปแบบอิ่มแบบจุก เราจำได้ว่าครั้งแรกที่มาเที่ยวสิงคโปร์ก็คือบอกเพื่อนไว้เลยว่าจะไม่มาซ้ำแน่นอน แต่มารอบนี้ก็คือรอบที่ สิบ แล้วค่ะทุกคน เอาไงดี รอบ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีไหม